แต่เขาก็ยังพยายามที่จะแซะอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆแพรก็ไม่เข้าใจว่า คุณมีปัญหาอะไรกับเรา คุณมีปัญหาอะไรกับเรานักหนาหรือมีคนที่อยู่เบื้องหลังคุณหรือเปล่าไม่อยากมีปัญหากับคุณ ฉันอยากทำมาหากิน แบบทำงานของฉันไปเลี้ยงลูกไป ไม่ได้อยากมีปัญหาแต่คุณเล่นเราไม่หยุดเราก็ต้องออกมารักษาสิทธิ์ตรงนี้ด้วยซึ่งคือเนี่ยถามหน่อยว่าถ้าเป็นคุณอ่ะคุณรับได้ไหม คุณถ้าเป็น
ตัวคุณเอง
ถ้าเป็นตัวคุณเองที่โดนทำแบบนี้คุณรับได้ไหม แล้ว
มี
ถ้าคนที่ดูอยู่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับคุณและครอบครัวคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไร ซึ่งเรา
นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ อันนี้ด้วยนะคะ ครับ โอเคครับหนึ่งสอง โอเคค่ะ
จะเห็นว่าถ้าข่าวถ้าเป็นน่ะถ้าเจอกับตัว
อืม
ก็จะรู้ว่า ความรู้สึกทั้งเราแบบเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีผลกระทบต่องานต่อธุรกิจ
อ่า
และก็ คนที่ใกล้ชิดเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็จะน่าจะเห็นกันนะว่าแบบมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันหนักเกินไปมันทำแบบ
อืม
ทำตัวเป็นศาลที่จะมาพิพากษาคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะโดยที่คุณไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยอย่างเช่น ที่จริงเราแคปไปหมดนะคะที่จริงที่หนูเงียบ แต่หลังบ้านคือเราก็ไม่ได้เงียบเราไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะว่ามันมีผลกระทบอันนี้แพรมองว่า
อืม
มันไม่ได้กระทบแค่แพรคนเดียวแต่แพรก็เห็นว่าเขาก็ทำหลายๆคนหลายๆเคสที่เอามาแขวนหรือเอามาโพสต์ประจานซึ่งข้อเท็จจริงเราไม่ได้รู้อย่างนี้ค่ะอย่างเช่นกรณีของพี่ฝนนะคะที่ยืนอยู่ตรงนี้
อืม
เขาก็ได้ผล ได้ผลกระทบจากที่เพจเนี้ยเอาเขาไปแขวนซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืมอืม
จนพี่เขาได้ ปิดกิจการ ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เอาตรงๆคือชีวิตเขาล้มเพราะโดนเพจเนี้ย
อืม
กระทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็มองว่าถ้าเกิดว่าสื่อปล่อยให้มันมีเพจที่ไม่มีตัวตนเพจ dark หรือว่าเป็น เฟซที่อวตารอย่างเงี้ยมาทำลายคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วเยาวชนที่เกิดใหม่เด็กรุ่นใหม่เหมือนเขามาเห็นข่าวอย่างเงี้ยทุกวันนี้เด็กมาเล่นโทรศัพท์เนี่ยค่ะแพรเลยมองเห็นว่ามันเกิดความเสียหายที่ต่อเนื่องและทำให้เกิดความเสียหายกับ ประชาชนนะคะไม่ใช่เฉพาะตัวเราเพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างคือหลักฐานอะไร ข้อมูลทุกอย่างคือแน่น
อืม
จนพร้อมที่จะออกมาวันนี้ค่ะคือเรารู้ตัวแล้วว่า เจ้าของเพจเนี่ยคือใคร
เราฟ้องเพจเดียวใช่ไหม
ก็มันก็หลายเคสอยู่ค่ะหลายเคสอยู่หลายืเคสแต่หนักๆคือ
ค อหลายเคสนะครับแต่ว่าเราฟ้องแพลตฟอร์มในฐานะเป็นผู้มีส่วนร่วมในการรับผิดด้วยครับ
อืม
ทุกคดีนะครับ
อืมอย่างตัวเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดเหมือนกับว่าเราเอาภาพแอดมิน ไป
ที่จริงแพรก็ ต้องการให้จัดระเบียบ อันนี้คือจัดระเบียบในการใช้สื่อ อย่างเช่นเพจอวตารเพจ dark อะไรเงี้ยที่สร้างมาเพื่อโจมตีเพื่อหวังยอด หวังผู้ติดตามอะไรเงี้ยค่ะบางที มันต้องตระหนักด้วยว่าข้อมูลคือข้อเท็จจริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าคุณจะโพสต์เอามันเอาแฟนคลับเอา ยอดไลค์ผู้ติดตามหรือยอดเหรียญ ยอดรายได้จากเพจอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ตระหนักถึง คุณธรรมด้วยอยากให้ตระหนักถึง ข้อเท็จจริงด้วย ไม่ใช่ว่าคุณอยากคิดอยากจะแขวนอยากจะด่าใครอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีมูลความจริงด้วยอย่างเช่นที่เราแคปไปทั้งหมดนี้ค่ะคือข้อมูลคือ ก็แน่นพอสมควร และก็ อยากให้ทุกคน ช่วยกันนะคะช่วยกันเพื่อวันนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณอันวันนี้คือเหมือนเกิดขึ้นกับเราแล้วก็อีกหลายๆคนที่พี่ๆอาจจะเห็นว่าในเพจนั้นหรือว่าเพจอื่นๆต่างๆที่เขาแบบทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
มูลค่าความเสียหายเราอยากที่จะเรียกร้องเท่าไหร่หรืออะไร
อ๋อตรงนี้ขอเป็นคือเนื่องจากว่ามันอยู่ในกระบวนการ
อืม ค่ะ
ในชั้นศาลนะครับก็มันจะเป็นเรื่องอยู่
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตไม่ก้าวล่วงคือขออนุญาตเสริมอย่างนี้ครับพี่ครับว่าในกรณีการใช้สื่อเนี่ยนะครับ มันบางทีนะครับมันอาจจะล่วงล้ำเข้าไปกระทบสิทธิ์ถึงขนาดว่าเป็นการประทุษร้ายต่อจิตใจนะครับทำให้บางคนเนี่ยนะครับเขาอาจจะรับสภาพในสภาพที่การถูกกระทำในเรื่องของการโจมตีการ บูลลี่หรือการ โพสต์ ด้วยการใช้ข้อความดูหมิ่นเกลียดชังนะครับอาจจะทำให้ต้องถึงขนาดเจ็บป่วยต้องกินยาต้องบำบัดนะครับสภาพจิตใจซึ่งอยากให้สังคมตระหนักนิดนึงนะครับในการใช้ความเห็นในการแสดงความคิดในการโพสต์ก็ดีนะครับว่า เราควรจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของสิทธิ์ในขอบเขต ของตัวเราเองแล้วก็เพื่อคนอื่นด้วยนะครับสังคมก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขเพราะว่าถ้าหากเราจะใช้สื่อในลักษณะที่เป็นกรณีอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นการยุยงส่งเสริมให้สังคมเกิดความไม่สงบสุขเรียบร้อยขึ้นในสังคม
แพรวพราวมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะเหมือนตอนนี้เขากำลังดูไลฟ์
การทางกฎหมายนะคะ ก็ตามนั้นเลยเพราะว่า ก็ต้องรับในส่วนที่คุณได้กระทำเหมือนเราโดนกระทำอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่า คนที่ดูอยู่นะคะอาจจะถ้าเจอกับตัวคุณเองอ่ะครอบครัวคุณแล้วคุณจะทนได้เหมือนเราไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เราตัวข้อมูลที่เขาเอาไปลง กับตัว ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยตัวนี้เรามองว่ามันมีความเสียหายกับอะไรเรามากบ้างมีข้อมูลอะไรที่เอาไปลงแล้วเกิดความเสียหาย
โอ้เสียหายเยอะเลย
อะไรบ้าง
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
อย่างเช่นคือ ความเสียหายก็คือมันเหมือนกับทำให้เราโดนสังคม โดนสังคมคอมเมนต์ด่าแล้วก็มีผลกระทบในเรื่องของงานเหมือนเจ้าภาพจ้างเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ บางคนคือเขาเห็นโพสต์แต่เขาไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงแต่บางทีเห็นหัวข้อข่าวหัวข้อโพสต์อย่างเงี้ยค่ะ
เขาไปลงไว้ว่าอะไร
เขาก็เหมือนแบบตัดสินเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเจ้าภาพที่เขาจ้างงานเราไว้อย่างเงี้ยมันก็ขาดความเชื่อถืออย่างเงี้ยค่ะ
ข้อมูลที่เขาไปลงมันระบุว่าอะไรบ้าง
ได้ครับ
โอ้ มันเป็นข้อความเป็นภาพที่เขา
ตัวอย่าง
ครับคือเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นประเด็นแรกๆนะครับเขาก็จะมีประเด็นในเรื่องของข้อพิพาทในเรื่องของครอบครัวนะครับซึ่งก็มีการกล่าวหาว่าอาจจะมีบุคคลที่3นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าณวันนี้นะครับเรายังไม่ได้รับทราบว่าพยานหลักฐานหรือพฤติการตรงนั้นนะครับมันมีข้อจริงอย่างไรแต่หลังจากนั้นนะครับข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนนะครับมันเบี่ยงเบนไปสู่พฤติกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่า ทางผู้เสียหายเนี่ยนะครับเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรจะ ดำเนินชีวิตอย่างไรในแต่ละวันเนี่ยได้รับผลกระทบจากการที่สื่อเพจเนี่ยนะครับติดตามแล้วก็ เหมือนกับเช็คบิลตลอดนะครับเราก็เลยคิดว่าในพฤติการตรงนี้นะครับมันเป็นความเสียหายที่ประมาณ300กว่าโพสต์ได้นะฮะ 300กว่าโพสต์แล้วมันไม่มีประเด็นซ้ำๆเลยมันไม่มีประเด็นซ้ำๆส่วนประเด็นแรกๆอย่างที่
เยอะเยอะ
ที่แพล
พี่
report ไปอ่ะยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยบอกจำนวนที่
คื อเราก็ตรวจสอบว่ามันไม่มี
report ไปอ่ะ
ข้อจริงนะครับแล้วสังคมก็
ตอนนี้ขนาดแพลวเป็น
เหมือน เพียงแต่ว่าเชื่อไปตามข้อความ
ซุปตา report ไปเท่านี้แล้วประชาชนอ่ะ
อย่างนั้นซึ่งมันทำให้การกรองหรือการนำข้อมูลมาวินิจฉัยพิพากษากันนะครับ
ยาก
เราบอกว่าเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
มัน ก็เป็นส่วนหนึ่งครับซึ่งเราก็วางอยู่ในข้อจริงของคดีด้วย
ในส่วนของผู้ที่มาคอมเมนต์หรือว่ามา โพสต์หรือเสียหายตรงนี้เราจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มพวกนี้ด้วยไหม
ก็พิจารณาเป็นกรณีไปครับที่ว่าบางทีนะครับถ้าเราได้เตือนไปบ้างแล้วนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานกฎหมายก็จะมีการออกโนติสไปให้ทราบว่า ในพฤติการที่ท่านได้แสดงความเห็นนั้นเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรถ้าท่านเห็นได้รับทราบแล้ว
คุณกับสื่อนะคะแต่ที่ออกมาคือเราก็อยากมารักษาสิทธิ์เพราะว่ามันผลกระทบในเรื่องของงานในเรื่องของความน่าเชื่อถือเพราะว่าเราเป็นศิลปิน ในเมื่อคุณ ไม่อยากมีปัญหาแต่คุณเล่นไม่หยุด เล่นไม่หยุด แต่ พอคุณรู้ตัวว่าเรารู้ตัวคุณ หลังๆมา ก็เริ่มเงียบ แต่ที่ผ่านมาคุณทำอะไรบ้างคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณกระทำด้วยนะคะไม่ใช่ว่า คุณไม่พอใจใครแล้วคุณไปโพสต์แขวนเขาด่าเขาทำให้เขาเสียหาย แล้วอยู่ดีๆ คุณก็บอกว่าไม่เล่นแล้ว แต่คุณได้กระทำไปแล้วและเราก็เกิดความเสียหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยออกมารักษาสิทธิของเราด้วย แล้วก็รักษาชื่อเสียงของเราด้วยเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินแล้วก็ ทำงานกับ ผู้คนมากมายเจ้าภาพที่จ้างเราอย่างเงี้ย
แล้วเขา
และอีกอย่างคือ เดี๋ยวเชิญพี่เอนิดนึงค่ะเชิญพี่เอนิดนึง
มาคุยกับเราในแชทนะคะเขาได้บอกไหมคะว่าที่เขาโพสต์แต่ละ
ไม่อันนี้เขาไม่ได้คุยกับแพรวในเรื่องรายละเอียดแต่แรกๆเลยที่เขาแบบโพสต์ด่าแพรวอ่ะเหมือนเขาแชทมาบอกว่าไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะแพรวก็ไม่เข้าใจว่า เขาเป็นผู้ชายนะเจ้าของเพจจริงๆอ่ะคุณเป็นผู้ชายแต่ว่าอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลง ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนะมันเป็นอันเก่าอะค่ะมันเป็นเฟซเก่าเขาแล้วเขาพยายาม add เฟซแพรวมา แต่แพรวไม่รับ ไม่รับเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณกระทำกับเราไม่ดีไว้อะค่ะแล้วคุณมา add เฟซเราแล้วก็เหมือนจะโพสต์มาเหมือนจะแชทมาเหมือนเพื่อที่จะคุยอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าคุณทำไม่ถูกแล้วคุณเอาเราไปโพสต์ด่าโพสต์แขวนให้ คนมาคอมเมนต์ด่าเราอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่แฟร์ มันไม่แฟร์ก็เลยไม่รับ หลังจากนั้นคือน่าจะแค้นหรือเปล่าที่เราไม่รับ <coughs> ไม่รับเฟซหรือเปล่าหรือยังไง ก็ด่าต่อมาจนถึงปัจจุบัน มาจนถึงณปัจจุบันแต่จะมีช่วงแผ่วลงช่วงเมื่อกี้ ที่แพรวมาได้รู้จักกับพี่ฝน พี่ฝนเห็นข่าวคือพี่ฝนโดนเขากระทำมาก่อน แล้วมาเห็นแพรวโดน พี่ฝนเลยพยายามติดต่อแพรวมา พี่ฝนเลยพยายามที่จะติดต่อแพรวมาแต่แรกๆคือแพรวไม่ไว้ใจว่าพี่ฝนคือใคร คือแพรวไม่ได้ติดตามข่าวในช่วงนั้นที่พี่ฝนโดนในเรื่องของร้านอาหาร แล้ว เหมือนข้อมูลมันตรงกับที่ทนายเจาะมา ก็เลยรับฟังพี่ฝน แล้วหลังจากที่แพรวไปพบเจอพี่ฝนพี่ฝนลงเฟซแพรวก็ลงเฟซว่า อยู่กับพี่ฝนนะอะไรอย่างเงี้ยจะไปเที่ยวกาญจนบุรีแล้วทีท่าเขาก็เปลี่ยนไป
ที่เขาเรียกทั่วไปว่าอวตารนะคะ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปที่เขาใช้สิทธิ์ละเมิดแล้วเราสามารถดำเนินคดีกับเขาได้โดยทั่วไปก็อันนั้นก็มีความรับผิดชอบได้แต่อันเนี้ยส่วนมากจะเป็นเพจอวตารนะคะพอเป็นเพจอวตารก็คือ
เป็นข้อเท็จจริง เป็นข้อเท็จจริงนะเป็นข้อเท็จ
วันนี้ที่จะรณรงค์ก็คือเหมือนอยากให้เขาตรวจสอบคนที่การสมัครเป็นบัญชีผู้ใช้อะค่ะเพราะอย่างน้อยถ้าคุณลงอะไรที่มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะจะได้มีการที่ว่ารับผิดชอบในสิ่งที่กระทำได้เพราะปัจจุบันนี้ถ้า มันจับ เขาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถกระทำได้แล้วก็เปิดใหม่เปิดใหม่เปิดใหม่
ขออนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนตอบคำถาม
มีคอมเมนต์ที่เพจบันเทิงหน้าตุ๊ด
เพจ บันเทิงนัดเขาถามเข้ามา
เอารูปเราไปแขวนทำเพื่ออะไรทั้งที่เราไม่เกี่ยวข้องอันนั้นที่แพรวลงไปนะอันนี้ขอชี้แจงเราไม่ได้เปิดหน้าเขาว่าเขาคือใครแต่คือเราเหมือนโยนหินถามทางแต่คือข้อมูลหลังบ้านจากตำรวจไซเบอร์ มันมีความเชื่อมโยงหมายถึงว่า
ครบถ้วนกระบวนการ
มันมีความเชื่อมโยงทั้งเบอร์โทร ทั้งอีเมล ที่มันมี เป็นการสนับสนุนกันเป็นผู้ร่วมกระบวนการแต่คนที่เป็นเจ้าของเพจ อีกี้จริงๆอ่ะเรารู้ว่าคือใครแต่คุณมนตรีที่บอกว่าบันเทิงหน้าตุ๊ดถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เจ้าของเพจอีกี้ตัวนี้ก็คือคุณก็สามารถที่จะ พิสูจน์ตัวคุณได้
ในกระบวนการทางกฎหมาย
ในกระบวนการใช่ค่ะคุณสามารถพิสูจน์ตัวคุณได้ในกระบวนการ
ครับ
ค่ะแต่ในข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์ อันนี้คือทั้งเบอร์โทรทั้งอีเมล
เพราะว่ากระบวนการสอบสวนครับครบถ้วนเราก็เลยเห็นว่าทางผู้เสียหายเนี่ยนะครับคุณแพรวเนี่ยนะครับเขาปรึกษามานะครับทนายก็เลยบอกว่า
ก็ในส่วนที่
โอเคถ้ากรณีอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเบื้องต้นนะครับว่าเมื่อพยานหลักฐานมันครบพร้อมนะครับเรา ยื่นฟ้องแล้วนะครับ ก็ ครับก็สามารถที่จะ เปิดได้แต่ว่าอย่าไปเปิดในลักษณะที่เป็นการสร้างความเสียหาย เพราะฉะนั้นถ้าไปดูโพสต์ดังกล่าวที่มีการตั้งคำถามเข้ามาเนี่ยก็จะพบว่าเราไม่ได้เปิดหน้านะครับเราเพียงแต่ว่า ข้อมูลที่ผูกมัดในกระบวนการสอบสวนเนี่ยนะครับมันไปเชื่อมโยงนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งประเด็นขึ้นมาเอง เพราะเบอร์โทร อีกี้เพจแรกๆเนี่ยครับเชื่อมโยงกับ เบอร์ของ บันเทิงหน้าตุ๊ดโดยตรงนะครับตอนหลังๆจึงมีกรณีที่แยกว่ามีการรับค่าใช้จ่ายนะครับค่าสปอนเซอร์อะไรที่ใช้เบอร์เสริม
ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นที่แพรออกมาขอโทษใช่ไหมว่าถ้าคุณไม่ข้อมูลมันก็ยังเชื่อมโยง คือ ทางทีมตำรวจไซเบอร์เขาก็มีข้อมูลของเขาแหละแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณบริสุทธิ์จริงๆคุณก็ออกมาพิสูจน์ตัวคุณเองแต่ใดๆคือเมื่อเราออกมาขอโทษแล้วคุณก็ฟ้องเรา คุณก็ฟ้องเราเหมือนทำไม่ถูกใจอยากให้ออกมาไลฟ์สดขอโทษทั้งทีมงานอะไรเงี้ย เราก็ถือว่าโอเคถ้าเราผิดเราขอโทษในส่วนนั้นไปคุณก็ออกมาพิสูจน์ตัวถ้าไม่ใช่แต่คุณก็เล่นไปฟ้องเรา แต่ เราไป ค้นพบว่า
มีเรื่องเล่าครับแต่ว่า
<laughs> อ่า
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับคดีนี้ไหมนะฮะคือคดีเกิดขึ้นในศาลแห่งหนึ่งนะครับในเขตกรุงเทพนะครับพบว่า บุคคลที่ไปฟ้องนะครับ คุณแพรวพราวแสงทองนะครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
เป็นบุคคลล้มละลายนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าทนายท่านนั้นนะครับ นำบุคคลที่ว่าเนี่ยไปยื่นฟ้องเป็นคดีแพ่งได้อย่างไร ซึ่งเราก็ตั้งประเด็นนะครับว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยท่านสามารถใช้สิทธิ์ ได้หรือไม่นะครับเป็นการละเมิดอำนาจ ศาลหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีกระบวนการนะครับจะแจ้ง พี่ๆสื่อมวลชนให้ทราบอีกครั้ง
ใช่ค่ะก็ บุคคลนั้นก็เป็นบุคคล
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหมนะแต่ว่า
อืม
แน่นอนว่าคุณแพรวพราวแสงทองถูกฟ้องนะครับเรื่องหนึ่ง
ต้องบอกว่า
นะครับ
ถูกฟ้องแต่คุณเป็นบุคคลล้มละลายที่มาฟ้องเรา
คือจังหวะของเรื่องนี้ค่ะคือเขา โชคดีว่าทนายอะค่ะที่ทำคดีให้น้องแพรว แล้วก็ทนายทำคดีให้เราเบอร์โทรศัพท์ที่เขาติดต่อน้องแพรวกับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเราอะเขาใช้คนละอันกันพอคราวนี้ ทนายดูแลสองฝ่ายแล้วมาแมทช์กัน มันเลย มี
อืม
เรียกว่าเป็น โชคดีของพวกเราโชคร้ายของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเขาติดต่อ สองฝ่ายคนละเบอร์คราวนี้ทนายมีเบอร์ทั้งของเรากับทั้งของน้อง ก็คือเอาไปตรวจสอบมันมีความเชื่อมโยงกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็สรุปง่ายๆใช่มันจะมีการใช้งานอะไรที่มี
เรียกว่าเป็นชื่อผู้ถือครองเบอร์คนเดียวกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
การใช้งานร่วมกันที่แสดงให้เห็น
ครับเครือข่ายอะไร เครือกอไก่
เครือข่าย
ทั้ง
กอไก่
อะไรชื่ออะไรแล้วเขาโพสต์จากคือทางตำรวจไซเบอร์ทางเบื้องหลังทาง
ที่ทั้งสองทั้งตามที่ทนายบอกเลย เนี่ย แบบที่ทนาย
เขาสามารถรู้ได้ว่าคุณ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม ThaiNews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ